สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้คุณครู boonchuay จะมาสอนออนไลน์พวกเราในเรื่องของทัศนธาตุว่าไปใช้อะไรได้บ้าง และต้องยึดหลักอะไรได้บ้าง ถึงจะสร้างสรรค์งานศิลปะได้อย่างสวยงาม ในวันนี้เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะครับในช่วงของโควิดนี้คุณครูก็ทำคลิปวิดีโอให้กับพวกเราได้เรียนรู้กันนะครับ ได้ศึกษากัน แต่อย่าลืมว่าท้ายคลิปนี้นักเรียนทุกคนต้องมีภาระงานอยู่สองชิ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน หากไม่เข้าใจก็เปิดย้อนกลับไปดูเนื้อหาที่ครูได้บันทึกไว้นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะครับ ว่าใช้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเครื่องปรุงของเราก็คือทัศนธาตุ อย่างที่สองก็คือเรื่องของการออกแบบนะครับ ทัศนธาตุนั้นหมายถึงอะไร ทัศนธาตุหรือ Visual Element หมายถึงส่วนประกอบของงานศิลปะที่มองเห็นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดเส้นรูปร่าง รูปทรง แสงเงาสี พื้นผิวที่ว่างนะครับ มาประกอบกันเป็นชิ้นงาน ทีนี้ทัศนธาตุอย่างแรกเลยก็คือจุด เอาไปใช้กับงานทัศนศิลป์อะไรได้บ้าง มีสาระอยู่สองเรื่องใหญ่ๆก็คือหนึ่งครับ เอาไปใช้ในการแสดงความงามกับรูปและมิตินะครับ ซึ่งการแสดงลักษณะงานลักษณะนี้ตามตัวอย่างเป็นการสร้างสรรค์โดยใช้จุดในการสร้างรูปนะครับ พร้อมทั้งมีมิติด้วย อย่างที่สองครับ เพื่อแสดงตำแหน่ง จุดรวมสายตาของภาพทำได้ด้วย ตามตัวอย่างเราใช้หลักการเรียกว่า vanishing point หรือจุดรวมสายตานะครับสองครับก็คือเส้นใช้กับงานทัศนศิลป์ เส้นนี้เป็นพื้นฐานกับทัศนศิลป์ทุกๆประเภทนี่จำไว้นะครับ ทุกๆประเภทไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตย์ ภาพพิมพ์ ก็ใช้เส้นในการร่างแบบก่อนนะครับ เส้นนี้แบ่งออกเป็นสามลักษณะใหญ่ด้วยกันก็คือ หนึ่ง เราใช้เส้นเพื่อการร่างภาพและการออกแบบนะครับเราจำเป็นเสมอ
พ่อใช้ชุดนี้ทำไม
แป๊บหนึ่งคุณพ่อสอนพี่นักเรียนก่อนนะคะ น้องต้องเงียบนะคะ
แม่พ่อใช้ชุดสีอันชมพูทำไม
อ๋อนอกเรื่องนิดนึง พอดีครูบันทึกตอนสองทุ่มครึ่งน้องยังไม่นอนนะครับ น้องจะเข้ากล้องด้วยไหม เข้ากล้องด้วยไหม
แล้วก็
มาสิ โอเคมาเลยเดี๋ยวคุณพ่อสอนพี่นักเรียนนะคะ ตัวเล็กยังไม่นอนพูดต่อ หนึ่ง ใช้กับการร่างภาพและการออกแบบเราทราบกันดี คุณพ่อขอสอนพี่นักเรียนก่อนนะคะโอเค ไปนอนก่อนได้ไหมคะ โอเค ต่อ สอง เพื่อให้เกิดความรู้สึกด้านของมิติ นะครับเส้นสร้างมิติได้ด้วยนะครับซึ่ง มีมาหลายยุคหลายสมัยแล้วในการสร้างภาพแบบมีมิติเรียกว่า perspective ตัวอย่างตรงนี้เป็นเรียกว่าการใช้ perspective ก็คือจุดรวมสายตานะครับระยะ ใกล้ก็จะใหญ่ระยะไกลก็จะลึกลงไปนะครับสัดส่วนของมนุษย์เช่นกันใหญ่แล้วก็เล็กนะครับเพื่อให้สมจริงมากยิ่งขึ้น ทีนี้ในส่วนของเส้นประเด็นที่สามที่สำคัญคือใช้แสดงอารมณ์และความรู้สึกได้ด้วยอารมณ์และความรู้สึกในตัวอย่างนี้เป็นภาพสิงโตโดนทิ่มแทงโดยการยิงธนูนะครับจากภาพก็จะเห็นถึงอารมณ์และความรู้สึกของความ ความ เจ็บ ต่อไปครับทัศนศิลป์ เรื่องของทัศนธาตุอย่างที่สามก็คือเรื่องของรูปร่างและรูปทรงรูปร่างและรูปทรงเอามาใช้ในได้บ้างแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆหนึ่งคือใช้เพื่อแสดง จุดมุ่งหมาย หรือเป้าหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง ในที่นี้ตัวอย่างเอามาใช้ในเรื่องของ กฎหมายจราจรนะครับเห็นได้ว่าเตือนระวังทางโค้งเตือนมีคนข้ามแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างด้านหน้า นะครับ เส้น ผ่านไปแล้วรูปร่างใช้ทำอะไรได้อีกใช้เพื่อสร้างมิติของผลงานนะครับจากภาพจะเห็นในเรื่องของการวาดหุ่นนิ่งนะครับเบื้องหน้าเป็นแจกัน เบื้องหน้าเป็น เป็นลูกแอปเปิลนะครับเบื้องหลังเป็นรูปของแจกันนะครับทำให้ภาพนั้นเกิดเหมือนจริงมากยิ่งขึ้น นะครับ รูปร่างรูปทรงแสดงเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกได้ด้วย นะครับ โดยสื่อความหมายอย่างนี้ครับวงกลมแสดงความเด่นชัดด้านความเคลื่อนไหว นะครับสามเหลี่ยมด้านเท่าแสดงถึงความมั่นคงสมดุล สง่างาม สี่เหลี่ยม ด้านเท่าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสแสดงถึงความสมดุลความแข็งแรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งความสูงเด่นความสง่างามสี่เหลี่ยมลักษณะฐานใหญ่ปลายแคบบ่งบอกถึงความมั่นคงหนักแน่นปลอดภัยและสี่เหลี่ยม ผืนผ้าแนวนอนให้ความมั่นคงกว้าง สงบนิ่งนะครับ ต่อมาครับแสงและเงากับงานทัศนศิลป์แสงกับเงากับงานทัศนศิลป์แบ่งเป็นสองลักษณะใหญ่ที่เรานำมาใช้กันก็คือเรื่องของหนึ่งแสดงอารมณ์และความรู้สึก การใช้แสง กับใช้เงา นะครับสามารถสื่ออารมณ์ได้อย่าง ดีเยี่ยมครับนักเรียนครับอย่าลืมว่า บรรยากาศช่วงเช้าโทนสีอะไร กลางวันสีอะไร ตอนบ่ายสีอะไร ตอนเย็นสีอะไร ให้ความรู้สึกแตกต่างกันใช่ไหมครับ ดังนั้นแสงและเงาจึงมีอิทธิพลในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกครับ ต่อมาครับ แสงเงาแสดงถึงมิติของชิ้นงานนะครับ โดยส่วนใหญ่การสร้างภาพเหมือนจริงเนี่ย เรานิยมเอาแสงเงามาสร้างให้เกิดภาพเป็นสามระยะคือใกล้กลางแล้วก็ไกลนะครับ เพื่อให้ภาพนั้นเกิดมีมิติ สีกับทัศนศิลป์ สีกับทัศนศิลป์นั้นมีคุณค่าในการสร้างงานอยู่สี่ลักษณะใหญ่ได้แก่ หนึ่ง เพื่อแสดงความงามและความแตกต่าง ความงามและความแตกต่างก็คืออะไรครับ สร้างให้ชิ้นงานนั้นเกิดความงดงาม โดยใช้สีให้เกิดความแตกต่างกันในชิ้นงาน ระยะใกล้ ระยะกลาง ระยะไกล นะครับ สองครับ เพื่อแสดงมิติความตื้นลึกของผลงานได้ด้วย อยู่ใกล้เราเน้นสีเข้ม อยู่ไกลเราก็เน้นสีบางๆเบาๆ เหมือนในตัวอย่างนะครับ สีแสดงอารมณ์และความรู้สึก สีมีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากครับนักเรียนครับ เรียนทราบไหมนะครับ คนเราจะชอบสีที่แตกต่างกัน สังเกตได้จากการใส่เสื้อผ้า หรือเทรนในเรื่องของการแต่งกาย คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับ และสามารถสื่อในจิตลึกๆว่าคนคนนั้นเป็นยังไงได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นสีแดงความรู้สึกเร่าร้อน ถ้าเพื่อนใส่ชุดประมาณนี้แสดงว่าเขาเป็นคนมั่นใจ เป็นคนที่มีความโดดเด่นชอบโดดเด่นและมีอารมณ์เร่าร้อนด้วย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาครับ สีเนี่ยใช้สื่อความหมายหรือสัญลักษณ์เพื่อแทนสิ่งนั้นๆได้ด้วย ในทางจิตรกรรมนี้ตัวละครในวรรณคดี ตัวละครต่างๆ ที่วรรณคดีไทยประพันธ์ขึ้น จะมีสีของตัวละครที่แตกต่างกัน สีในลักษณะของเทวดา ลักษณะของเทพ ในลักษณะของสามัญชนก็จะแตกต่างกันนะครับ ที่ว่างกับงานทัศนศิลป์ ที่ว่างถ้ามองไม่ละเอียดนักเรียนจะมองถึงว่ามันไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วสำคัญมากๆครับ สังเกตไหมครับ จากตัวอย่างเป็นลักษณะของการบริหารจัดการห้องรับแขก ซึ่งมีพื้นที่จำกัด แต่มีชุดโซฟาที่ใหญ่มาก แต่การจัดวางเป็นเรื่องสำคัญครับ ให้เกิดที่ว่างเพียงพอที่จะใช้สอย ก็จะทำให้การใช้สอยตรงนั้นเกิดความสะดวกสบายและรู้สึกว่ามัน ปลอดภัยนะครับ ต่อมาครับที่ว่างกับการเสริมสร้างความชัดเจนของรูปและมิติ การบริหารที่ว่างทั้งเรียนครับ บริหารที่ว่างของชิ้นงานของเราเป็นเรื่องสำคัญอีกในเรื่องของจิตรกรรม ในตัวอย่างเนี่ยเป็นการเขียนภาพทัศนียภาพ เน้นไปที่ต้นกล้วยในระยะใกล้นะครับ ที่ว่างเนี่ยสังเกตได้ว่าเป็นการบริหารจัดการที่ว่างโดยใช้เทือกเขาให้เกิดเป็นทิวเขาระยะใกล้กลางไกล เกิดการ ซ้อนๆกัน เกิดจังหวะทำให้ชิ้นงานนั้นเกิดความสวยงามและ น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาครับที่ว่างสามารถสื่อในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกได้ด้วย ที่ว่าง ตามตัวอย่างนี้เห็นไหมครับ เป็นบรรยากาศของ การใช้ชีวิตของชนบท การใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ ที่ว่างที่ปรากฏอยู่ปลายทางที่เราเห็นเป็นธรรมชาติของท้องไร่ท้องนา เป็นธรรมชาติของ สัตว์ที่รวมตัวกันอยู่บริเวณที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ นะครับ พื้นผิวครับในหัวข้อที่เจ็ดกับงานทัศนศิลป์ ถ้าจะมองว่าพื้นผิวไม่สำคัญ หรือสำคัญมากไหม พูดตรงๆก็คือพื้นผิวมันเป็นเรื่องของการทำให้ชิ้นงานนั้นเกิดสี่ลักษณะใหญ่ๆ มองดูแล้วอาจจะไม่สำคัญไปดูครับ หนึ่งครับ เพื่อให้เกิดความงามที่แตกต่าง ความงามที่แตกต่างคืออะไรครับ ก็คือสร้างจุดเด่นให้ชิ้นงานนั่นแหละครับ สองครับ ใช้ลวงตาเพื่อสร้างมิติและขนาด ใช้ลวงตาก็คือเป็นการนำพื้นผิวมาใช้เพื่อให้เกิดการลวงตาในด้านมิติก็คือใกล้กลางไกล นะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างงานจิตรกรรมให้เหมือนจริงและมีมิติ ครับ ต่อมาครับ อะไรครับ เพื่อกระตุ้นอารมณ์และความรู้สึก พื้นผิวสามารถสื่อให้เห็นถึงความต้องการที่จะสัมผัสชิ้นงานนั้นได้ด้วยนะครับ สังเกตได้ว่าถ้าพื้นผิวเกลี้ยงเกลา เราก็รู้สึกว่ามันนุ่มนวล แต่ถ้าพื้นผิวนั้น เรียบมันก็จะให้ความรู้สึกว่ามัน เป็นไงครับหรูหรา นะครับ รู้สึกว่ามันอยากสัมผัสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สี่ครับเพื่อประโยชน์ในการใช้สอย ประโยชน์ในการใช้สอยก็คือ ยกตัวอย่างเช่น แก้วน้ำบางประเภทก็จะเรียบ บางประเภทก็จะมีขรุขระเป็นบางเป็นบางเป็นบางช่วงเพื่ออะไรครับ นอกจากสวยแล้วมันต้อง สะดวกในการใช้งานนั่นแหละครับ สะดวกการใช้งานคือมันไม่ลื่นนั่นเองนะครับ ในเรื่องของทัศนธาตุนั้นจบไปแล้ว ต่อมาครับหัวข้อเรื่องของการออกแบบ การออกแบบตามประวัติแล้วก็คือมีมาประมาณ หกพัน ปีแล้ว หกพัน ปีนี้สังเกตจากที่ไหน เห็นจากที่ไหน จากประวัติศาสตร์ที่อ้างอิงมา ประวัติศาสตร์ทางโบราณคดี ยกตัวอย่างเช่น พบไหที่บ้านเชียง จังหวัดอุดรนะครับ ลวดลายที่ปรากฏ เจอภาพเขียนสีที่อุบลนะครับ ที่ผาแต้มนะครับ ผาหมออีแดงเงี้ย ตามเพิงผา ก็ปรากฏได้ว่ามีการ มีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลง มีการปรับเปลี่ยน มีการวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ นั่นคือที่ไปที่มาของการแบบ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเพิ่งมาเกิดในยุคเราสมัยเราไม่ใช่นะครับ ลักษณะของการออกแบบ ถ้าพูดถึงลักษณะการออกแบบก็คือมองไปเรื่องของความเข้าใจที่มันง่าย ตรงประเด็น นั่นคือวัตถุประสงค์หรือลักษณะการแบบที่ควรจะเป็น เช่นไรครับ โลโก้เซเว่น โลโก้อะไรครับ โลโก้ไนกี้ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แต่เข้าใจได้ง่าย นั่นก็คือหลักของการออกแบบ ประเภทของการออกแบบแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ประเภทด้วยกัน การออกแบบตกแต่ง การออกแบบพาณิชยศิลป์ ผลิตภัณฑ์ ออกแบบนิเทศศิลป์ และออกแบบสถาปัตยกรรม ในเรื่องที่หนึ่ง การออกแบบตกแต่ง การออกแบบคือการสร้างสรรค์หรือปรับปรุงชิ้นงานที่มีอยู่ให้เกิดความแปลกใหม่และสวยงามมากยิ่งขึ้น สะดวกกับการใช้งานมากยิ่งขึ้น นี่ก็คือหลักของการออกแบบตกแต่ง การออกแบบตกแต่งแบ่งออกเป็น หนึ่งครับการออกแบบตกแต่งภายในนะครับ interior ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการออกแบบห้อง เช่นห้องรับแขก ห้องนอนนะครับ ห้องน้ำห้องครัวก็ว่ากันไปนะครับ ออกแบบเพื่อให้มันสะดวกการใช้งานและสวยงามด้วยนะครับ ทำยังไงมันจะสะดวกสบายและสวยงาม นั่นคือสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญ ต่อมาครับ การออกแบบภายนอกหรือ exterior ก็คือการออกแบบที่อยู่ภายนอกอาคารสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นสวนหย่อม ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้าน ก็เป็นเรื่องของการออกแบบเพื่อให้เกิดความสวยงามและสามารถใช้สอยได้ด้วยนะครับ ประเภทที่สองก็คือการออกแบบพาณิชยศิลป์ พาณิชย์เนี่ยเราเข้าใจอยู่แล้วใช่ไหม พาณิชย์คือการค้าการขาย ดังนั้นการออกแบบในลักษณะนี้ก็คือการออกแบบเพื่อมุ่งประเด็นไปที่การค้าการขาย ดังนั้นเราต้องมองถึงลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเราว่าเราต้องการเน้นให้เกิดอะไร อย่างยกตัวอย่าง Starbucks ตามสไลด์นี้ก็คือเป็นโลโก้ของ ร้านกาแฟร้านกาแฟนะครับ มีเอกลักษณ์ของเขาในเรื่องของสีแล้วก็ตัวหนังสือรวมทั้งตัวมัสคอตที่อยู่ตรงกลางด้วย เพื่อให้ลูกค้าจดจำครับนะต่อมาครับการออกแบบผลิตภัณฑ์ การออกแบบผลิตภัณฑ์ก็คือการออกแบบสินค้าของใช้นะครับ ของอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์เราได้ใช้สอยกันนะครับ ทีนี้การออกแบบเหล่านี้มุ่งประเด็นไปที่ตรงไหน มุ่งไปที่เรื่องของประโยชน์ใช้สอยครับผลิตภัณฑ์ รวมทั้งในเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของ body และการออกแบบให้เกิดความแตกต่าง นั่นก็คือหลักของการออกแบบผลิตภัณฑ์ ต้องแตกต่าง แต่ต้องใช้สอยได้สะดวกด้วยนะครับ ต่อมาครับการออกแบบนิเทศศิลป์ นิเทศแปลว่าการติดต่อสื่อสารดังนั้นการออกแบบประเภทนี้ก็คือการออกแบบเพื่อสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายของเรา เช่น การออกแบบโดยใช้โปสเตอร์หนังนะครับ การออกแบบโดยคัตเอาต์ตามสี่แยก การออกแบบโดยใช้แผ่นพับก็ว่ากันไป ทั้งนี้ก็เพื่อสื่อความหมายไปยังกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ ห้าครับ การออกแบบสถาปัตยกรรม การออกแบบสถาปัตยกรรมก็คือการออกแบบเพื่อ สองอย่างครับ เพื่อโชว์ สองครับ เพื่อใช้ เข้าใจไหมครับ ถ้าเป็นภาษาทางสถาปัตย์คือสถาปัตยกรรมแบบปิดกับแบบเปิด ปิดก็คือเพื่อโชว์นะฮะ สถาปัตยกรรมแบบเปิดคือเพื่อใช้ ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ เช่นสะพานของเราเพื่อใช้นะครับ หอนาฬิกาเพื่อโชว์นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ทำยังไงมันจะเกิดความสวยงามและสามารถใช้สอยได้ด้วย นั่นก็คือหลักของการออกแบบสถาปัตยกรรม ทีนี้หลักของการออกแบบใช้หลักอะไรบ้าง หนึ่งครับ เอกภาพ Unity เอกภาพก็คือความมีจุดเด่นหรือพระเอกในงาน เราต้องมีจุดเด่นในชิ้นงานของเราครับ เราจะเน้นอะไร นั่นแหละสิ่งที่เราต้องคิดในการออกแบบ สองครับ ความสมดุลหรือ balance balance มีอยู่สองแบบคือสมดุลแบบซ้ายขวาเท่ากัน และสมดุลแบบซ้ายขวาไม่เท่ากันหรือไม่เหมือนกัน ถามว่าแบบไหนดีหรือไม่ดี ไม่สามารถบอกได้ขึ้นอยู่กับไอเดียของนักออกแบบ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ อยู่ที่เราอยู่ที่เราเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ต่อมาครับจุดเด่นหรือ dominant จุดเด่นก็คือทำให้มันสะดุดตา เห็นปุ๊บ โอ้ มันใช่เลยอย่างเงี้ย ถามว่าการสร้างจุดเด่นทำได้อย่างไรบ้าง เช่น การใช้สีเน้นเข้มข้นให้เด่น ใช้สีในทางตรงกันข้ามให้เด่น ใช้ขนาดให้ใหญ่กว่าให้เด่น อย่างนี้ก็ใช้ได้ครับ ต่อมาครับความกลมกลืนหรือ harmony ความกลมกลืนหรือ harmony ก็คือการเอาทัศนธาตุมารวมกันแล้วให้มันกลมกลืนกัน เหมือนในตัวอย่างก็คือการสร้างตึกอาคารนะครับชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นการสร้างลักษณะที่เส้นโค้งนะครับชั้นสองไซส์เล็กลงชั้นสามเล็กลงชั้นสี่เล็กลง ใช้สีที่เหมือนกันกลมกลืนกันไม่ได้แตกต่าง นะครับ ต่อมาครับการทำซ้ำหรือ repetition ก็คือการทำให้เกิดการเหมือนกัน แต่อาจจะแตกต่างกันในลักษณะของการจัดวางบ้างของขนาดบ้างก็ทำให้ชิ้นงานนั้นมีความเด่นชัดขึ้นครับ หกครับความขัดแย้งหรือการเปรียบเทียบความขัดแย้งหรือ contrast หมายถึงการนำทัศนธาตุมาจัดองค์ประกอบ เช่น ตรงกันข้ามในเรื่องของสีนะครับในตัวอย่างก็คือการใช้สีที่ตรงกันข้าม ตัวอย่างของเสือ นะครับเป็นสีโทนร้อนแต่ในจังหวะที่ เสืออีกตัวหนึ่งใช้สีน้ำเงินเป็นสีที่ตรงข้ามคือสีโทนเย็นก็จะทำให้ชิ้นงานนั้นเด่นขึ้นได้ นะครับ จังหวะหรือริทึมจังหวะก็คือการเว้นระยะหรือการทำอะไรที่เหมือนกันให้มันห่างๆกันแต่มีจังหวะมี มีรูปแบบ มีช่วงระยะที่เท่าๆกัน นะครับเหมือนในตัวอย่างก็เป็นลักษณะของการทอผ้าพื้นเมืองนะครับที่มีรูปแบบเหมือนกันเว้นจังหวะเว้นช่องว่างให้เท่าๆกันเป็นช่วงๆไปก็ทำให้ชิ้นงานนั้นเกิดความสวยงาม นะครับ แปดครับสัดส่วน สัดส่วนหมายถึงหลักของการ เอา องค์ประกอบนั้นมาจัดวางแต่ในลักษณะที่ แตกต่างกันสัดส่วนเช่น ใหญ่ เล็ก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 ลงไปก็เรียกว่าสัดส่วน นะครับ ทั้งนี้ครั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับจินตนาการของเราว่าอยากให้ส่วนไหนมีความสำคัญแต่หลักๆก็คืออะไรใหญ่มันก็ต้องเด่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูภาระงานของเราครับว่านักเรียนต้องทำอะไรบ้างหนึ่งครับนักเรียนเข้าไปทำข้อสอบหลังเรียนตัวนี้ให้ครูก่อน สิบข้อยี่สิบคะแนนเสร็จแล้วแคปหน้าจอส่งคุณครูด้วยครับ นะในกลุ่ม ภาระงานที่สองก็คือนักเรียนต้องทำงานศิลปะแบบลวงตา คำว่าลวงตาก็คือทำให้เกิดลักษณะของภาพที่ เคลื่อนไหวดูแล้วเกิดความเคลื่อนไหว นะครับทั้งที่อยู่บนพื้นกระดาษแต่เกิดความเคลื่อนไหว นะยกตัวอย่างนะที่ครู search มาให้พวกเราดูนะครับเป็นการสร้างภาพแบบนี้ นะครับ แบบนี้ นะ โดยใช้วัสดุอะไรบ้างจะใช้ดินสอดินสอยีปากกาสีดำปากกาเมจิก สร้างสรรค์เป็นชิ้นงานขึ้นมา ในลักษณะที่มีมิติขึ้น นะครับ นี่ก็คือเนื้อหาสำหรับ วิดีโอนี้ถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูใหม่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ฝากพวกเราเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่หลังโควิด สวัสดีครับ